สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry Food Truck กันนะครับผม ครับ คันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับ ติดแก๊ส LPG นะครับผมจากร้านหงทองนะครับ อย่างดีนะครับผมติดมาอย่างดีนะครับ ขับนิ่มมาก ประหยัดสุดๆนะครับผม คันนี้วิ่ง 40,000 กว่าโลนะครับผม มือแรกปี 2020 นะครับผม รถสวยนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ ตรวจเช็คสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องเงียบนิ่งมากเลยครับผม ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ สภาพยังใหม่อยู่นะครับผม ปี 2020 นะครับผม คันนี้นะครับ มีปูพื้นมีเนียมตีนเป็ดเรียบร้อยนะครับ เคาน์เตอร์เรียบร้อย ซิงค์น้ำปั๊มน้ำนะครับ ระบบไฟบ้านนะครับผม หลังคาหุ้มด้านในนะครับผม มองไม่เห็นโครงนะครับ กุกกันความร้อน หลังคาอย่างหนานะครับ วัสดุอย่างดีนะครับผม มีพัดลมเรียบร้อยนะครับ รถสวยเดิมๆเลยนะครับคันนี้นะครับ รถไม่เคยทำสีนะครับผม ขับวิ่งทางไกลประหยัดมากเลยครับผม เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ทั้งเข้าศูนย์เครื่องยนต์กับเข้าศูนย์แก๊สตลอดนะครับ เช็คทุกระยะนะครับผม เครื่องเงียบจริงๆครับผม ครับคันนี้นะครับปี 2020 นะครับผม ไมล์ 40,000 กว่าโลนะครับ แต่สภาพยัง นิ่งอยู่เลยครับผม ใครที่ชอบรถ ประหยัดนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผม ปี 2020 นะครับ ไมล์ 40,000 กว่าโลนะครับ ราคาพิเศษนะครับผมอยู่ที่ 265,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 นะครับผมขอบคุณมากครับ